ตอนนี้ก็มานั่งเรือกระด้งนะครับ อันนี้คือเรือกระด้งของประเทศเวียดนามนะครับ
Không,
ฮะ ก็ ก็พายกันสนุกนะครับเนี่ยมามีมีหลายลำนะครับ แต่ก็ไม่ให้เขาพายฉวัดเฉวียงนะครับ พายแบบไปเรื่อยๆนะครับอันนี้แบบเรื่อยๆเยอะนะครับคนมาให้มานั่งเรือกระด้งนะครับ เป็นขบวนเลยนะครับตอนนี้ มันคล้ายๆตลาดน้ำนะครับอันนี้ อุดมไปด้วยเรือกระด้งนะครับ แต่ถ้าเราให้เขาพายฉวัดเฉวียงก็ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะตกน้ำนะครับ หนึ่งลำก็นั่งได้สามคนนะครับ นั่งมากกว่านั้นไม่ได้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะ จะจะคว่ำนะครับ
Quá.
ตรงนี้เขาเรียกหอยอันใช่ไหม อ่าอันนี้ก็คือหอยอันนะครับอันนี้ ของประเทศเวียดนามนะครับ ผมเห็นตัวเลขนี่คงเป็นทะเบียนหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับอันนี้ ช่วงนี้เรามาเที่ยวก่อนจะตรุษจีนนะครับ เขาก็มีการ อ่า ไหว้เจ้ามีอะไรเหมือนเรานะครับอันนี้ อ่าตอนนี้ก็ ไปเรื่อยๆนะครับให้ท่านชมไปเรื่อยๆนะครับ